สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนเพจ Taiyo ทุกคนนะครับ วันนี้เฮาสิมากิน
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ฝีมือสาวมะนาวนะครับ ใส่ถาดเลย เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมากินข้าวนำกัน
เอาติบเข้ามาค่ะ
เสียงลมพัด เดี๋ยววางไว้นี่ก็ได้ โอเค มันฮ้อนนะครับ ก็ขออนุญาต
เปิดพัดลม
เปิดพัดลมตอนเที่ยงนะครับ มาจากทำงานแล้วก็จากนั้นก็มาเบิ่งแกงใส่ถาด
แกงใส่หม้อแล้ววะ
เออจ้า ม่วนเสย
เอา
กินข้าวนำกันครับ
จับบ่
ข้าวเหนียว
ปลาหมึกนัวหนวด
แต่ว่า บอกเออมันสุกพอเนาะ มันสุกแล้วมันหวานเนาะ ถ้าใครอยากกินนะลองสั่งไว้นะครับ เดี๋ยวผมไปหาหน่อไม้ก่อนนะครับ รวมส่งเป็นเซตเนาะ ประมาณ 200
เออฉันต้องมีอย่างเนี้ย
มีหน่อไม้
อืม
มียานาง มีผัก เครื่องเคียง
ไม่เห็นเนาะ
เพื่อไปสามารถที่จะเอาไปแกงได้เลยแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าบ่มีปลาแดก ปลาแดกต้องหาเอานะครับ เพราะมันส่งปลาแดกบ่ได้นะครับ
หน่อไม้หน่อไม้นี่เขาเสียได้ให้เพื่อนเหรอ อันเดี๋ยวก่อนเขาเป็น
ครับ
เออจักหรือว่าบจัก
แล้วแต่เนาะ สั่งมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกพระเจ้า ว่าให้จักหรือบ่จักนะครับ เมื่อกี้นี้เราทดลองเบิ่งก่อนนะครับ เพราะว่าหน่อไม้เนี่ย มันบ่แม่นหน่อไม้ปลูกนะครับ เป็นหน่อไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาติ
ไปหาตามป่าเหรอ
หน่อไม้ที่มันอยู่ข้างหนอง หนองน้ำธรรมชาติ เพราะว่าถ้าเราหาหน่อไม้แบบหน่อไม้ปลูกอ่ะ มันก็แซ่บอยู่แหละครับ แต่ว่ามันสิบ่ได้แซ่บถึงที่สุดหั่นนะมันบ่แม่น มันคนสิกินแบบหน่อไม้เลี้ยงเนี่ยนะ หน่อไม้เลี้ยง หน่อไม้แต่แบบหน่อไม้กิมซุงเนี่ย ไปถามเบิ่งเนาะ
อืม
เขาเจ้าขาย
แถวตลาดเนาะ
ในตลาดขายแบบ50 บาทเขาเจ้าหาหน้าแบบ แล้วมันบ่คือนี้นะ ถ้าเป็นแหนงนี่แห้งแซ่บ คักสุดก็คือบักพริกหลอครับผม ถ้ากินกับบักพริกหลอนี่แซ่บ
กินนะ แซ่บ
แซ่บ แล้วผักหลายนะ ถ้าเฮาไปแกงเองเนี่ย เฮาอยากใส่ผักหยังก็ได้นะครับ เพื่อสุขภาพ เพราะว่าปกติเฮาก็บ่ค่อยได้กินผักเนาะ นานๆ แกงหม้อบักใหญ่เลย แล้วก็แบ่งปันเขาเจ้ากินเนาะ มื้อนี้กลับมาแต่มาเที่ยงนะครับ แล้วก็เลยบอกให้มะนาวฟ้าวเฮ็ด เพราะว่ามีประชุมบ่ายแล้วก็มีไปงานต่ออีก ก็เลยฟ้าวนะครับ ก็เลยบ่ได้ไปกินข้าวทางอื่น ถ้าไปกินข้าวทางอื่นน่ะ มันได้ท่าครับ ยามเที่ยงฮะ
เที่ยงก็ยังไม่ได้กินเลย
เพราะว่าคนหลายเนาะ อยู่ร้านอะ อันนี้ใส่หมากบวบ ใส่บักอื้อ ใส่เห็ด
หมากอื้อหวานหวานแซ่บ
อ๋อ หวานโพดเลยบ่มัก ป๊าด หน่อไม้ บ่เห็นอันนี้ เสียดายฝานเป็นเงินเนาะ ฝานเป็นเหรียญเงินฮะ กลมๆ แต่ยังน้อยมากขนาดไหนที่เป็นฝานเหรียญเงินนะ
ข้าวหากินแต่ตอนมาเสีย คือกัน มันแซ่บเลย
ให้เพิ่นเฮ็ดมันเป็นพิเศษเลย บ่เห็นบ่พิเศษ
นี่ไง เรามาให้เราเนี่ยสองหน่วย
อ๋อ ครับ <laughs> บอกมันที่มาหมกเผ็ดเพราะว่ามันหอม มันสิหอม มันสิแบบเผ็ดแบบนิดๆ นะ คนอีสานสิมักแบบนั้น
เป็นนิดๆ แต่จะแซ่บท้อง เอาน้ำก่อน
มาเด้อครับ ผู้ใดได้หยังกินนำเนาะ ตอนเที่ยง บอกได้นะครับ อันนี้ผักขา ผักขานี่บ่ได้ไปเบิด ผักขาเบิดนะครับ ผักขาหรือว่าชะอมนะครับ พี่น้อง
เอาใส่นี้
เอาน้ำลงมาเลย
เอาเลย
เอาเข้า
ปลาหมึก ชอบกินปลาหมึก
ปลาหมึกเหรอ
บ่ต้องใส่ไปเลย ขาดไม่ได้
ถ้าปลาหมึกใส่มันต้องน้อยกว่านี้
อะไรเหรอ
ตัวน้อยกว่านี้เหรอ บ่มัก แต่มันเป็นจั่งใด มันเหม็นๆ
แซ่บ
ปลาหมึกอะนะ เค็มๆ ถ้าเป็นปลาหมึกแต่ก่อนมันจะตัวหนากว่านี้ มันก็น้อยกว่านี้ ถ้ากินไปเรื่อยๆ นี่เบิดเลยนี่ ถาดนี่
เบิด
กินสองคน
แซ่บเนาะ
ปกติถ้าอยู่บ้านนะครับ แม่ผมสิแกงเที่ยง ใส่ปลาถาดใหญ่ๆ ค่ะ ใหญ่กว่านี้สามเท่า หม้อหนึ่งเทลงเบิด แล้วก็หม้อใหญ่เป็นปกติ คือเขาเจ้าสิไปหาหน่อไม้มานำกัน แล้วก็มาแกงกินเที่ยง ต้มนี่ต้มจักน้ำ
สอง
สองน้ำ แต่จืดมากเลยเนาะ สองน้ำจืดมากเลย
แป๊บเดียว
ต้มแป๊บเดียวนะครับวันนี้ เพราะว่าเขาเจ้าจักสานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ช่วยให้บ้านให้มีรายได้อีก ยามนี้มันพอมีหน่อไม้อะนะ เพิ่นก็เลยมาจ่าวขายให้ ก็เลยซื้อครับ ก็เลยซื้อแล้วเดี๋ยวส่งไปให้คุณแม่ FC คนหนึ่งนะครับ ลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใด ให้เพิ่นไปเอ็ดก่อนนะครับ ถ้ามันโอเคผมก็จะเฮ็ดขายเลยปะเนี่ย ก็แต่กินอยู่เมืองนี่ก็ โอ้ย คักเนาะ เฮาบ่ได้ไปหาเองเฮ้ย ไปหาเองมึงแม่เบิดมื้อสิได้เหรอส่ำนี้ แม่นเหรอ ปอกก็บ่ได้ปอก
จักก็บ่เป็น
จักก็บ่เป็นอีก ก็คือ ซื้อมาแล้วก็ยานางมันก็เก็บให้เนาะ
คือรวมทั้งเซตนี่คือ200 บาท แล้วถ้าแยกเอาแค่หน่อไม้เลยค่ะ
ไม่รู้ มันก็แพงค่าส่งคือเก่าเนาะ
150เหรอ เอาแต่หน่อไม้
เอาแต่หน่อไม้150ก็ได้ เนาะ บอกเลยครับ สด แบบย่ำบะหมี่กรอบ ทั้งที่นี้แช่ตู้ไว้สองมื้อนะนี่
อืม
ไม่หรอสองมื้ออะ
บอกว่าโอ้โอ้สองมื้อแม่ สองมื้อกับที่บ้านแม่ด้วย
หมกพริกมี3 เม็ดเหรอเนี่ย คนมากหมกเผ็ดดิ ผักสังแงะกับหอมเนาะ
อ่ะโอ้ย นี่มีเจ้าของ
สามารถบอกได้นะครับ ว่าอยากได้ผักอย่างเนาะถ้าอันนั้นค่ะ เขาผู้ใดอยาก ชิมนะครับ
เถอะ
เอาเลย
ฮะ
ถ่ายคลิป
อันนี้อัน
โอเคครับ ถ้า ผู้ใดอยากลองสั่งนะครับ เดี๋ยว ทักเข้ามาทางแชทก่อนเนาะเดี๋ยว ให้ผมคุยก่อนนะครับ แล้วก็ ไปดีลกับคนหาหน่อไม้ก่อนนะครับ ว่าเพิ่นเป็นจังไดนะครับ ถ้าเพิ่นโอเคนะครับกะสิ อันนั้นนะครับกะสิบอก เพิ่นให้นะครับว่า <laughs> เป็นจังได เมื่อกี้นี่แม่อุ้ยเอา ส้มเนื้อมาให้ เบิ้ลละครับ โอเค ถ้าผู้ใดสนใจ ทักเข้ามา ในแชทหรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้เดี๋ยว ให้มะนาวทักกลับนะครับแล้วก็
เราไปตอบ
แต่ว่าตอนนี้ยังบ่มี หน่อไม้ เบิ่งก่อนว่า
เออสามารถสั่งไว้ได้
ถ้าสั่งปั๊บเนี่ย ถ้ามีปั๊บเนี่ยโอนเงินเอากระสิจองคิวไว้ให้นะครับ ว่าอยากชิมนะ เดี๋ยวเบิ่งระยะทางพร้อมเดี๋ยวผมสิเบิ่งระยะทางพร้อมแล้วก็ว่ามันเป็นจังไดเนาะเพราะว่า เรา เพิ่งส่งไปให้ข้าเจ้า แต่บ่รู้ว่าส่งไปให้ มันถึงหรือยังแล้วสภาพมันเป็นจังไดเนาะแต่ว่าเราซีล เรียบร้อยทั้งผักทั้ง
หน่อไม้
หน่อไม้นะครับ
แล้วก็ใส่
ไปถึงปั๊บแกงได้เลย
กันกระแทกอย่างดี
ครับ ก็คือ ถ้าสนใจคุยกันก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมยังบ่มีหน่อไม้เลยนะครับ ก็ต้องไปบอกเพื่อนก่อน เพราะว่า ต้องสั่งว่า ต้องเบิ่งว่าจักคนที่สิได้นะครับ แล้วก็ถ้าสั่งหลายส่ำใดนะครับ ก็สิไปบอกเพื่อนแบบนั้นนะครับ เพื่อที่สิให้เพื่อนหาให้ พอเพื่อนหาให้ได้ประมาณนั้น แล้วก็ไปสั่งมื้อนี้ก็สิได้มื้ออื่นนะครับ เพราะว่าเพื่อนสิจักให้ บางคนบ่เอาจักก็ได้นะครับ ก็จะเอาเป็นแท่งก็ได้ ให้ไปจักเอากัน อันนั้นก็สามารถที่สิบอกได้นะครับ แล้วก็เฮาก็สิสั่งเพิ่นมื้ออื่นได้ พอได้เฮาก็จะมาแพ็ค มื้อต่อไปก็จะรอประมาณ 2 มื้อนะครับ ก็จะส่งให้ ก็ตามระยะทางนะครับ ถ้าสิใกล้สิไกลเนาะ แล้วก็สิส่งแฟลชให้นะครับ พักหลังน่าจะบ่มีปัญหาเรื่องโควิดแล้วล่ะแฟลช เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเจ้าปิด
โอ้โห กินไปกินมาเบิดอีหลี เหลือแต่ผัก
คือมันบ่แบบบ่อืดหั้นนะ บ่คือเนื้อ มันคือผักกินไปแล้วมันแบบ มันใช้เวลาบ่หลายในการย่อย ผมว่ามันโอเคแบบ อยู่ท้องแล้วก็ เป็นแบบอาหารสมุนไพรนะ ถ้าผู้ใดกินเจก็สามารถกินได้
แม่น
เนาะ หรือว่าข้าวเกรียบก็ยังสั่งได้คือเก่านะครับ ข้าวเกรียบก็กินเป็นเจคือกัน
ข้าวเกรียบขายทุกวันค่ะ มีส่งตลอดทุกวัน
ใช่ แต่นี่เป็นออเดอร์พิเศษนะครับ เฉพาะฤดูกาล ฤดูกาลที่มีหน่อไม้ หน่อไม้เนี่ยคือหน่อไม้ป่าแท้ๆ
เดี๋ยวมื้อหน้ามันจะไปถ่ายเนาะ ถ่ายหน่อไม้เนาะ ว่าเฮาเอามาจากไส
มื้อหน้าติดตามเขาเจ้าไปเบิ่งว่าเขาเจ้าหามาจากไส หาอยู่ไสคือได้หลายแท้
แม่น
เนาะ แต่มื้อนี้ขออนุญาตกินก่อนนะครับ โอเค ถ้าผู้ใดสนใจหรือยัง คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวให้มะนาวไปตอบ สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่